ใครเคยมาร้านนี้ที่เชียงราย เดี๋ยวต้าพาชิมพามาที่ร้าน Dang and Aerng bakery เรียกได้ว่าเป็นร้านขนมที่มีลายขนมเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ด้วยความที่เข้ามาบอกเลยว่าขนมละลานตามาก ร้านนี้เขามีหลายสาขานะคะ แต่สาขาที่เราเข้ามาวันนี้จะอยู่แถวตลาดสบานหรือกาดหลวง ขนมเขาก็มีให้เลือกหลายแบบไม่ว่าจะเป็นเค้กคุกกี้ หรือว่าขนมปัง เท่าที่เราสอบถามมานะคะ เขาบอกว่ามีขนมปังไม่ต่ำกว่า สองร้อย แบบเลยทีเดียวค่ะ เมนูที่ขายดีเขาก็แอบกระซิบบอกว่าเป็นขนมปังสังขยาใบเตยราคาขนมเขาจะเริ่มต้นอยู่ที่ สิบสอง บาทนะคะ ส่วนเครื่องดื่มทางร้านเขาก็มีบริการเครื่องดื่มราคาเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า บาทสำหรับขนมที่นิวตอนชอบกินนะคะ ก็จะเป็นขนมปังไส้กรอกมินิชีสส่วนของแม่แนทที่ชอบก็จะเป็นพายกรอบมินิแบบนี้เลยจ้าบอกเลยว่าของเขาหวานไม่มากแล้วก็อร่อยมากด้วย ร้านเขาเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงสามทุ่มนะคะ เขาบอกว่าเบเกอรี่ที่นี่ทำสดใหม่ทุกวันบอกเลยว่าราคาย่อมเยาวมาก ใครสนใจสั่งเป็นชุดของว่างเขาก็มีให้บริการ ได้เลยค่ะว่าขนมเขามีเยอะจริง ๆ จะให้ถ่ายทั้งหมดคลิปนี้คงต้องยาวมากแน่นอน นี่คือขนมที่ได้ของวันนี้จ้า ส่วนของเดลต้านะคะ นางชอบกินวุ้นมะพร้าวก็เลยจัดไปให้จ้าความอร่อยยังไม่พอยังมาแอบกินของแม่อีกนะคะเนี่ยกาดร้านอยู่ตรงข้ามกาดหลวงใกล้ๆกับ thailand ทีวีร้านเขาอยู่ตรงนี้ ใครมีร้านอื่นแนะนำเม้นมาบอกกันด้วยนะ